กี้เอ่อ Facebook น่าจะมีปัญหานะฮะ ตอนนี้กำลัง send Data ใหม่อีกรอบนะครับผม เตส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  เดี๋ยวจะ Facebook Facebook แม่งมีปัญหา มีปัญหาแล้ววะ ออนไลน์สองที่แล้ว Twitch ออนไลน์แล้ว YouTube ออนไลน์แล้ว เดี๋ยวจะ Facebook เป็นไรวะ โอเคครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กอง Channel นะครับผม สวัสดีครับคุณคุณบอส ขอบคุณที่แวะมานะครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรา stream กันใหม่นะฮะ Facebook แม่งมีปัญหาอีกแล้ว ไปเล่นเกมกันดีกว่า เคเคเค ไป Facebook ยังขึ้นออฟไลน์อยู่วะ ไม่เข้าใจ
Plunder. Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets.
เลือกรถเลือกรถ
Bounty contract located.
มาแล้วมาแล้ว
Bounty target has been marked. Kill him. An enemy team is hunting you. Stay alert.
อยู่แถวนี้ตัวหนึ่ง
Heading this way.
Going this way. Enemy!
Bounty target is down. Well done.
สวย ข้างกล่องมีตัวหนึ่ง
Movement!
วิ่งเข้าวิ่งเข้าโกดังไปแล้วมั้ง